สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ที่ห้องเหมยมืดๆเนี่ยทุกคนแล้วเหมยต้องเอาไฟฉายเครื่องหนึ่งนะคะมาเปิดเพราะ ห้องเหมยนะคะ เป็นไฟเนี่ยเขาเป็นหลอดไฟขาดนะคะก็เลยไม่สามารถเปิดได้แล้ววันนี้นะคะเหมยก็จะ มาอัพคลิปลง YouTube ให้กับทุกคนแล้วนะคะ วันแรกตอนเนี้ยคือเมื่อวานอะกะว่าจะลงใช่ไหมคือมัน คือแบบว่าเอ้ยมัน น่าขาวกันไปไหมว่ามองไม่เห็นเนาะ นั่นแหละก็คือแบบเราอะ คือนางไฟเสียพอดีค่ะทุกคนแล้วแบบนาง ไม่ทำอะไรเลยนะคะก็คือแบบ เฮ้ยมันเป็น อะไรของเขาไหมหรือเปล่านะคะ คือแบบเราก็เลยมาอธิบายในคลิปนี้นะคะให้จะจะขอถ่าย ถอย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 กล้องกล้องตกกล้องกล้องตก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 กล้องเอียงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจับคันอืม โอเคได้ค่ะ ได้แหละ ได้แหละอ่ะ เห็นไหม คือนางอะไฟแบบ เป็นไฟเสียคือมันเปิดไม่ติดเลยค่ะแบบ เราก็เลยกลุ้มใจ มากเว้ยว่าไปอย่างนี้ทำไม อืม นั่นแหละแต่ว่าเหมือนมีโคมไฟตรงเตียงอยู่หนึ่งอันนะคะ เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะ เออ อุ้ย เอาเอาติดอะไรอ่ะทุกคน อ๋อ นี่ เราเก็บไว้เราเก็บไว้ทั้งหมดเลย เห็นปะ นางก็จะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ จริงๆอ่ะเหมยอะค่ะมี ขาตั้งกล้องอยู่สักประมาณสองสามอันถึงได้เนาะมันก็เลยแบบ เยอะขนาดนั้น เอาไปใส่ระบาดนี่ ฮะเราจะเอาอันนี้มาใส่แทนนี้ก่อนแล้วกัน ดูก่อนสิ ได้ไหมเอ่ย คงได้ละค่ะทุกคน นี่ เราจะเป็นแบบนี้ถ้าเรา กางขามันออกนะคะ อันนี้จะเป็นสองชั้นนะคะมีของขาเนาะ เดี๋ยวเหมือนเอาไฟฉายมาย้ายไฟฝั่งนี้ดีกว่าก็เห็น อุ้ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเหมือนก็จะกลับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆกลับกล้องนะคะ กลับไปกลับมาเดี๋ยวตก เห็นแล้ว โอเคค่ะทุกคน มันได้ละมั้ง อุ้ย ไอเราก็กลัวตกเหมือนกันแหละ เพราะว่าแบบมัน คนละอันนึงกันเลย นั่นแหละ คือแบบ วันนี้นะเราจะมาอัพคลิปลงให้กับทุกคนดูนะคะ คือวันแรกเลยเฮ้ยเราก็กลัวนะว่าแบบเฮ้ยแล้วมันเป็นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ คือเราอะเปิดไฟไม่ได้มาสามวัน เอ้ยสองวัน เมื่อวานเพิ่งมาเปิดไม่ได้ แต่เราก็เลยงงเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เจ้ากันไปไหมหรือว่าจะปิดอีกฝั่งนึง ได้นะ แต่มันก็แบบ ค่อยยังชั่วหน่อยที่ ใช้ไฟฉายได้ทันเวลานะคะ เดี๋ยว อันนี้ ก็น่าจะ แม่น่าจะซื้อโคมไฟมาเปลี่ยนให้ใหม่ นะคะ อืม เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย คือตอนแรกอะเป็นครั้งครั้งที่สองแล้วมั้ง ครั้งที่สองหรือครั้งแรกนี่แหละ <laughs> จับไปได้แล้วนะคะ เออ เป็นครั้งที่สองแล้วก็ อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะดีไฟในห้องมันก็เก่าแล้วนะ แล้วพอตอนนี้ค่ะ คือแบบเหมือนเออ ใช้โคมไฟเตียงกับแบบเวลาเราเปิดไฟที่แบบ ตรงหัวเตียงอะค่ะทุกคน ร้อน ร้อนมากจะแบบร้อนจนมือจะสั่น โอเค เดี๋ยวอันนี้เหมือนจะจบคลิปไว้ ส่งทำไมอะ โอเค อันนี้เหมยก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อัดไม่ได้นานนะคะ